วันนี้กิ๊กจะพามาดูบ้านเดี่ยว2ชั้นสวยมาก ราคาเพียง 3.99 ล้านบาทเท่านั้นเอง เนื้อที่อยู่ที่ 75 ตารางวานะคะ พิกัดหมู่ 3 ตำบลท่าเสา อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาครค่ะ เดี๋ยวเรามาดูบ้านด้านในกันนะคะ แค่ชื่อก็เป็นมงคลแล้วค่ะ บ้านนี้ดีอยู่แล้วทำให้รวย แค่เข้ามาก็รู้สึกได้ว่าถึงความแบบฮาลูฮาลามาก สวยมากเลย เดี๋ยวกิ๊กจะพาไปชมบ้านกันนะคะ สเปคบ้านจะอยู่ที่ 3 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องโถง และ 2 ที่จอดรถค่ะ เดี๋ยวมาดูในตัวบ้านกันนะคะ แค่เข้ามาก็อลังการแล้วค่ะ ตู้ไม้สัก 2 ใบนี้แถมจ้า ฟังไม่ผิด แถมจ้า มูลค่าก็ประมาณ 200,000 กว่าบาท เฮียใจดีมาก และก็แถมผ้าม่านทั้งหลังทั้งชั้นบนและชั้นล่าง แถมฟรีแอร์ 38,000 BTU แถมไปเลยจ้าตรงห้องรับแขก แล้วก็มาดูตรงที่จอดรถนะคะ ที่กิ๊กชี้ให้ดูเมื่อกี้ห้องกระจก ว้าว เป็นไงโรงจอดรถแบบ VIP สุดๆ เป็นห้องกระจกนะคะ สามารถจอดรถได้ 2 คันเลย อลังการมาก ไฮโซหรูหรา แล้วก็มาดูที่ห้องน้ำ1ห้องนะคะ ตรงห้องใต้บันไดค่ะ วัสดุคือเราใช้อย่างดีทุกอย่าง และนี่ก็จะเป็นห้องเก็บของใต้บันไดนะคะ มาดูที่ห้องครัวค่ะ กิ๊กชอบมากกว้างขวางโอ่โถง แล้วก็แถมติดแอร์ให้อีก 38,000 BTU อีก1ตัว แถมจะไม่รู้จะแถมยังไง คุณแม่คือชอบมาก คุณแม่บอกว่าอยากได้เป็นของเราจ้ะ <laughs> และนี่ก็คือห้องน้ำนะคะ ที่อยู่ตรงโซนห้องครัวค่ะ จะเป็นกระเบื้องสไตล์โมเสกค่ะ สวยมาก จะเป็นพร้อมกับอ่างล้างมือนะคะ แยกโซนกันค่ะ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ เราจะมีที่อื่นจะใช้เหล็กดัดนะคะ แต่เราใช้สแตนเลสดัดค่ะ ราวบันไดก็จะเป็นสแตนเลสนะคะ ส่วนบันไดก็จะปูกระเบื้องอย่างดีนะคะ ติดสแตนเลสดัดเรียบร้อย และมีผ้าม่านให้ด้วยค่ะ แถมฟรีๆ พื้นชั้น2นะคะ จะเป็นพื้นไม้ลามิเนตค่ะ เราจะพาไปดูห้องแรกกันก่อนนะคะ ห้องนี้จะอยู่ที่ขนาด 4 คูณ 3 เมตรค่ะ พี่ช่างกำลังทำปูกระเบื้องอยู่จ้ะ แล้วก็ห้องน้ำนะคะ ชั้น2จะเป็นห้องน้ำส่วนกลางค่ะ แล้วก็ห้องที่2 ชมพูปิ๊งขนาด 5 คูณ 4 เมตรค่ะ สวยงามมาก กว้างขวาง แล้วก็ห้องนี้ก็แถมแอร์ 12,000 BTU ด้านหลังของห้องนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่โล่งเราสามารถเปิดกระจกรับลมได้สบายมาก นี่จะเป็นในส่วนของห้อง Master Bedroom ที่จะมีห้องน้ำในตัวค่ะ ปูกระเบื้องอย่างดีค่ะ สุขภัณฑ์เราใช้อย่างดีทุกอย่างค่ะ ขนาดห้องจะอยู่ที่4คูณ9เมตรค่ะ ส่วนนี้จะทำเป็น walk-in closet ก็ได้นะคะ ห้องจะเป็นสไตล์ยาวๆค่ะ และแน่นอนค่ะ ห้องนี้ก็แถมแอร์ 25,000 BTU อีก1ตัว สังเกตจากตรงหน้าต่างนะคะ แล้วก็ประตูเราจะติดตัวสแตนเลสดัด แล้วก็มุงลวดไว้ให้ค่ะ ส่วนตรงระเบียงหน้าห้องจะเป็นราวสแตนเลสอย่างดีนะคะ มากิ๊กจะพาไปดูตัวรอบบ้านกันค่ะ โดยรอบๆก็คือสามารถปลูกต้นไม้ได้ แล้วก็มีแถมแทงน้ำปั๊มน้ำให้ด้วยนะคะ ด้านนี้ค่ะ เราสามารถที่จะต่อเติมหรือทำเป็นสวนหย่อมก็ได้นะคะ ปลูกต้นไม้อันนี้คือเฮียลงไว้ให้แล้ว ค่ะ กิ๊กจะพาไปดูนะคะ รอบๆ ย่อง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 ไป นี่ค่ะ แล้วก็มีพื้นที่ด้านหลังบ้านอีกนะคะ รั้วรอบขอบชิดค่ะ และนี่ก็คือประตูจะเป็นระบบรีโมทไฟฟ้า ทางเข้าออกสะดวกสบายค่ะ ของเราจะติดคลองแนวนะคะ คลองแนวที่จะเป็นเส้นทะลุออกวัดพันธุวงศ์ค่ะ แล้วก็ติดถนนเศรษฐกิจ คือบ้านสวยมาก ดูลองจอดรถสิคะ กิ๊กชอบมาก นางแบบก็สวย แล้วก็นี่ห้องครัวนะคะ อลังการมากค่ะ กว้างขวางค่ะ ตู้ไม้สัก2ใบก็200,000กว่าแล้วคุ้มจะไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วค่ะ ใครที่สนใจนะคะ ติดต่อเข้าชมบ้านนัดกิ๊กได้เลยนะคะ ตามเบอร์และแอดไลน์มาได้เลยจ้า แล้วพบกันนะคะ สวยมากเลย